สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะเป็นเจ้าของร้านเล็บแล้วก็ทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู กับครูสิตาวันนี้นะคะมาแบ่งกันเรื่องดีๆเช่นเคยค่ะพี่น้องสามวิธีเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเฮาปฏิเสธบ่ได้ค่ะพี่น้องว่าเฮาบ่ต้องการเงินเป็นไปบ่ได้นะคะผู้ใดปฏิเสธว่าบ่ต้องการเงินเอามาให้พี่ญาญ่าค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานทุกมื้อนี่ก็เพื่อเงินแม่นบ่ว่าเออทุกคนปฏิเสธไม่ได้ทุกคนต้องการเงินทั้งนั้นค่ะบางคนอุ้ยยอมเฮ็ดงานหนักค่ะพี่น้องทำงานหนักนะยอมทำงานหนักโอ้โหทำโอโอทงโอทีนะคะเพื่อที่จะได้เงินนะคะทุกคนทำเพื่อที่จะได้เงินแต่ทำไมยิ่งทำเงินยิ่งหายเงินยิ่งหด
กูพังแล้ว
นะคะเพราะว่าอะไรเพราะเรานะคะความคิดของเราเกี่ยวกับการเงินนั่นเองค่ะพี่น้องความคิดของเขาเกี่ยวกับการเงิน นะคะมันเป็นความคิดของเขาเกี่ยวกับการเงินที่บ่ดีนะคะก็เลยเฮ็ดให้เงินของเขาสูญหายหรือบางครั้งทำให้เงินของเรานะคะทำให้เงินของเราน่ะหามาเท่าไหร่ก็หมดไปเพราะว่าอะไรทุกคนคะเพราะเราทุกคนน่ะยอมรับเลยค่ะว่าทำงานหนักก็เพื่อที่จะได้เงินนะคะยิ่งเรานะทำงานเราก็ต้องการที่จะมีเงินมากขึ้นหรือมีเงินเก็บ
เป็นขยะ พังหานี่นะ
นะคะ เฮาอาจสิ ลืมนึกถึงความรู้สึกไปกับพี่น้อง ความคิดของเฮาเหตุให้เกิดความรู้สึกความรู้สึกของเฮาเหตุให้เกิดการกระทำการกระทำของเฮาเหตุให้เกิดผลลัพธ์ค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮามานะคะปรับเปลี่ยนความรู้สึกของเฮาให้เกิดผลผลลัพธ์ทางการเงินของเฮาค่ะพี่น้องมามาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนผลลัพธ์นะคะเปลี่ยนผลลัพธ์ในด้านการเงินกันโดยการปรับวิธีคิดกับพี่น้องพี่ญาญ่ามีสามวิธีคิดให้เฮามาปรับเปลี่ยนว่าเอ้าเฮาคิดถูกบ่เกี่ยวกับการเงินเอ้าเป็นอย่างเงินของเฮามันคือบ่มีเอ้าเป็นอย่างเงินของเฮาคือหายไปเอ้าเป็นอย่างเฮาหาเงินเฮ็ดงานงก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 บ่รู้ว่าเงินมันไปไสนะคะมันอยู่ตรงนี้กับพี่น้องข้อแรกเลยค่ะ
เอ แล้วเน็ตที่เราไม่มีแค่สามตัว
ข้อแรกเลย นะคะ ข้อแรกเฮาต้องทำความคุ้นเคยกับเงินค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะจี๊ดคนสวยสวัสดีค่ะนะคะ
เมื่อกี้แท็กซี่คนไทยดูเอา
ข้อแรกเลยเราต้องทำความคุ้นเคยกับเงินค่ะพี่น้อง
ดูแท็กซี่
ทำความคุ้นเคยกับเงินจังใดพี่ญาตั้งคำถามตัวเองค่ะตั้งคำถามตัวเองว่าเฮารู้สึกจังใดกับเงินเรารู้สึกอย่างไรเมื่อเราอ้าว
แท็กซี่เป็น
นะคะทำความคุ้นเคยก็คือทำ
อ๋อ ไม่ลง
อย่างไรนะคะตั้งคำถามของเราเรารู้สึกอย่างไรเมื่อเปิดเงินในกระเป๋าของเราดูเอ้าเราเห็นเงินของเรามีเท่านี้เมื่อเราเปิดเงินในกระเป๋าของเราดูและเมื่อเรานะคะดูสมุดบัญชีเงินฝากของเราเงินเราเหลือเท่าไหร่เรามีความรู้สึกนะคะกับเงินแบบนั้นยังไงเมื่อเปิดกระเป๋าดูอ้าว เรารู้สึกแบบนี้ไหมรู้สึกผิดหวัง รู้สึกอาย รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเงินของกูมันมีน้อยจังวะเรารู้สึกแบบนี้หรือเปล่าถ้าใครรู้สึกแบบนี้อยู่ถ้าใครรู้สึกแบบนี้อยู่ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ และก็เปลี่ยนความรู้สึกของคุณทันทีทันทีเลยค่ะพี่น้อง นั่นเป็นหยังเงินคุณถึงบ่มีเก็บ นั่นเป็นหยังเงินคุณถึงหายาก นั่นเป็นหยังคุณถึงบ่มีเงิน เงินหายมาแล้วก็หายไปหายไป เพราะว่าคุณมีความรู้สึกบ่ดีกับเงินนะคะ เงินก็เหมือนกับ คนคือกันกับพี่น้องเงินมีความรู้สึกบ่บ่เพราะว่าบ่มีหัวใจ แต่ว่าเงินรับรู้ได้จากพลังงานที่เฮาส่งออกไปค่ะพี่น้อง
ห้าสี่สี่สามคิวห้าสี่สี่สาม
ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้เป็นพลังงาน เขารับรู้ผ่านความรู้สึกของเรา เขาไม่มีความรู้สึก เขาไม่มีหัวใจ เขาดึงดูดได้ง่ายมากเงิน แต่เขารับรู้ผ่านพลังงาน ความรู้สึกที่เราส่งออกไปกับพี่น้อง เออ เนี่ยเก็บบอใครที่ส่งความรู้สึกแบบไหนออกไป
ตัว ที่ยิง
การเงินของคุณก็จะเป็นแบบนั้น
ตัวนี้ยิงช่วงนี้ ยิงนี้ยิงช่วง
เพราะฉะนั้นคุณต้องมาปรับเปลี่ยนการเงินวิธีนะคะวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับการเงินนะคะทำความคุ้นเคย
ตัวไหน ตัวไหนที่ยิงช่วยล็อกด้วย
ถามตัวเองเมื่อเห็นเงินในกระเป๋า
อยากจะวัดกับตัวข้างล่างค่ะ
เหลือเท่านี้ หรือเห็นเงินในบัญชีฝากเหลือเท่านี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเหลือหน่อยแต่ หรือคุณรู้สึกว่า โอ๊ยผิดหวังเหตุงานตั้งว่าหลายเหตุงานตั้งว่าหลายปีมีเงินเก็บเท่านี้บ่หรือเรารู้สึกเฮ้ยอายมากที่จะบอกว่าเรามีเงินเท่านี้ ปรับวิธีคิดใหม่ นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเงินถึงไม่อยู่กับคุณทำไมคุณถึงไม่มีเงินนะคะคือคุณต้องรู้สึกใหม่เลย เปลี่ยนความรู้สึกเลย เอ้า เห็นเงินในกระเป๋าเฮามิเหลือเท่านี้อุ้ยขอบคุณเด้ออย่างน้อยก็เหลือห้าร้อยให้เฮาไว้ใส่ไว้กินไว้ใส่จ่ายอุ้ยขอบคุณเงินในบัญชีของฉันทุกธนาคารเลย ที่มีเหลือในบัญชีของฉันอุ้ยขอบคุณอุ้ยซาบซึ้งใจเหลือเกินที่เหลือเงินดีนะที่เหลือเงินเงินยังหักเข้าเงินยังอยู่กับเฮาอยู่ให้เฮารู้สึกใหม่เปลี่ยนความรู้สึกเฮาแบบนี้ค่ะว่าอุ้ยเงินของฉันน่ะ มันจะต้องเพิ่มพูนทวีคูณ นะมีความรู้สึกดีกับเงิน ปล่อยขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนขึ้นใหม่ ขอบคุณเงินที่เฮาเหลืออยู่ เปลี่ยนจนเฮามีความรู้สึกดี เบิงยุงสละเปิดเบิงเงินในกระเป๋า จนว่าความรู้สึกเฮาเปลี่ยน เปิดเบิงจนความรู้สึกเปลี่ยนจนความรู้สึกขอบคุณอุ้ยขอบคุณนะอย่างน้อยก็ยังเหลือให้ฉันไว้กินไว้ใช้ขอบคุณเหลือเกิน เงินจำนวนนี้แหละ จะสร้างเงินเพิ่มเติมมากมายมหาศาลเงินจำนวนนี้แหละ จะทำให้เงินของฉันเพิ่มพูนทวีคูณ เอาเราต้องปรับเปลี่ยนความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากมีเงินนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนความรู้สึกภายในของเราได้ว่ารู้สึกดีกับเงินในกระเป๋าเรา รู้สึกดีกับเงินในบัญชีของเราที่มันมีน้อย แต่เราก็รู้สึกซาบซึ้งใจถึงแม้จะมีน้อย เราก็มีความสุขที่มีมันเหลืออยู่ ถึงแม้จะมีน้อยมีมาก ต้องใส่ความรู้สึกมีความสุขที่เขาอยู่กับเรา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณจะดึงดูดเงินเพิ่มขึ้น และคุณนะคะเปลี่ยนความรู้สึกให้คุณรักเงิน และรู้สึกกตัญญูต่อเงิน รู้สึกขอบคุณเงินในกระเป๋าคุณมากเมื่อไหร่ คุณจะมีเงินเพิ่มพูนทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น นี่ก็คือข้อแรกเลยกับพี่น้อง ข้อแรกก็ฮู้เลยว่าเฮานี่ต้องปรับวิธีคิดกับเงินแบบไหน ข้อสองค่ะ ข้อสองหาสิ่งที่คุณกลัวเกี่ยวกับการเงินแล้วขจัดมันออกไป หาสิ่งที่เรากลัวเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วขจัดมันออกไปถ้าเรารู้สึกกังวลเกี่ยวกับเงินหรือเรารู้สึกว่าเงินมันเหลือหน่อย ถ้าเรามีความรู้สึกกังวลแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเฮาอย่าใส่ค่าพลังงานมันเฮารู้สึกเฉยๆกับมันเอาเฮารู้สึกอะโอ้เรารู้ว่าเรารู้สึกแต่เราไม่ได้ไปตีโพยตีพายให้มันเกิดพลังงานมากขึ้นอันไหนที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายผลเพราะฉะนั้นอย่าไปขยายผลว่าทำไมเงินเหลือน้อยทำรู้สึกกลัวว่าเงินจะไม่พอในเดือนนี้นะมันส่งผลให้เงินไม่พอจริงๆนะเพราะฉะนั้น เราอย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราคิดนะให้เราตั้งคำถามพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนี้เงินสิพอใช้ถึงเดือนบ่อุ้ย อาทิตย์นี้เงินสิพอใช้บ่หรือว่าเฮ้ยเขาสิมีเงินเหลือบ่เดือนเนี่ยให้เราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนความคิดนั้นแล้วก็มาตั้งคำถามค่ะตั้งคำถามให้กับตัวเองเลย ตั้งคำถามทันทีเพื่อขจัดความกลัวนั้นออกไปนะคะถามตัวเองว่าคุณอยากมีชีวิตแบบไหนนะคะคุณอยากมีชีวิตแบบไหนเขาอยากมีชีวิตแบบไหนอยากมีชีวิตอุ้ยเหลือกินเหลือใช้แบบเจ้าหญิงอยากไปเที่ยวไสก็ได้ไปอยากกินนี่ยังก็ได้กินอยากซื้อยังก็ได้ซื้ออยากได้ชุดสวยๆก็ได้ใส่อยากพาแฟนไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวก็ได้ไปอยากพาลูกไปกินข้าวนอกบ้านก็ได้ไปเออเรารู้สึกแบบนี้ตั้งคำถามกับตัวเองแล้วรู้สึกดีเลยนะคะหรือถามว่าครอบครัวของฉันจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีเงินอ้าวนะคะหรือเราตั้งเป้าหมายของเรา แล้วตั้งเป้าหมายของเราว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของเราคือเราต้องการอะไรกันแน่เราต้องการอะไรเราต้องการมีเงินจำนวนเท่าไหร่ถึงจะพอกินพอใช้ในครอบครัวเราต้องการมีเงินเท่าไหร่สิบล้านพอไหมสามสิบล้านพอไหมห้าสิบล้านพอบ่ร้อยล้านพอบ่ตั้งคำถามแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อขจัดความกลัวออกไปค่ะพี่น้องถ้าเราตั้งคำถามแบบนี้มันจะทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะมีไอเดียดีๆขึ้นมาว่าเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะไปถึงเป้าหมายเราเราต้องทำอย่างไรชีวิตครอบครัวของเราถึงจะอยู่สุขสบายเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นเราจะมีไอเดียขึ้นมาผุดขึ้นมาทันทีเมื่อไหร่ที่เราไล่ความกลัวออกไปเราจะฮึดสู้เราจะคิดถึงเป้าหมายและเราก็จะทำทุกทางเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายคือเราจะโฟกัสและมุ่งมั่นและอดทนมากขึ้นค่ะทุกคนคะข้อสุดท้ายเลย สังเกตความรู้สึกของเรากับคนรวยสังเกตความรู้สึกของเฮาถ้าเฮาเจอคนรวยหรือถ้าเฮานะฟีด เฟซบุ๊ก ไปเจออุ้ยคนนี้รวยมากอวดร่ำอวดรวยถ้าเราคิดแบบนี้แสดงว่าเรากำลังคิดไม่ดีกับคนรวยอยู่หรือฟีดไปแล้วก็เจอคนนี้โอ้ยทำบุญเอาหน้าหรือเปล่าวะมึงนะหรือเห็นคนรวยเห็นเขารวยเขาถือเงินถือทองโอ้ยนะมันรวยเพราะมันเอาเปรียบคนแน่เลยหรือโอ้โหคนรวยมันต้องเป็นคนไม่ดีแน่เลยหรือคนรวยเนี่ยมันจะต้องโชคดีคนรวยเนี่ยมันรวยเพราะว่าโชคพาวาสนามันดีพอเมมันรวยหรือคนรวยเนี่ย มันเก่ง กูคงบ่สามารถรวยได้คือมันกูบ่เก่งคือคนรวยอ่าเห็นไหมนี่คือคำพูดที่ออกจากปากเรามาหรือเปล่าถ้าเรามีเราตั้งคำถามเราแล้วมีคำถามแล้วเรามีคำตอบออกมาแบบนี้แสดงว่า คุณมีความเชื่อที่ผิดมากเกี่ยวกับคนรวยเพราะฉะนั้น เฮาสิต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเฮาเกี่ยวกับคนรวยใหม่นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่มีเงินเก็บทำไมคุณถึงไม่มีเงิน ทำไมคุณมีเงินแล้วเงินคุณถึงหายไปเพราะอะไรเพราะคุณเชื่อแบบผิดๆถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณจึงไม่สามารถที่จะรวยได้คุณจึงไม่มีเงินเยอะเพราะว่า เมื่อคุณเชื่อแบบนี้สมองของคุณนะคะเขาก็จะทำตามสิ่งที่คุณคิดนะอย่าลืมนะคะว่าความเชื่อของคุณจะทำให้เป็นจริงความเชื่อของคุณคืออนาคตของคุณเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นคุณเชื่อว่าคนรวยไม่ดีคนรวยเอาเปรียบคนอื่นคนรวยทำบุญเอาหน้าคนรวยเพราะมันมีโชคคนรวยเพราะมันเก่ง เราคงไม่เก่งแบบเขาเอาแสดงว่าคุณคิดผิดเกี่ยวกับคนรวยนั่นคือความเชื่อของคุณคุณต้องปรับเปลี่ยนความเชื่อใหม่อุ้ย ใครก็รวยได้ใครก็สามารถรวยได้วิคนนี้เขาจากคนที่ไม่มีเงินมีเงินเหลือยี่สิบบาทยังสามารถมีเงินเป็นล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านได้แสดงว่าฉันก็ต้องทำได้มีสองมือสองตีนหนึ่งปากเหมือนกันเขามีสมองเหมือนเราเราก็ต้องทำได้เหมือนเขาให้เราเปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่ถ้าเราเห็นเขาโพสต์ทำบุญโน่นนี่นั่นเราก็ต้องสาธุอนุโมทนาทุกบุญที่เขาทำเนี่ยเขาทำบุญเยอะแบบนี้แหละเขาถึงรวยฉันก็จะทำบุญเยอะแบบนี้เหมือนกันนะให้เราทำแบบนี้ถ้าเราเห็นคนที่เขานะคะมีเงินเยอะมีบ้านสวยมีแฟนดีเราต้องยินดีกับเขาอู้ยินดีด้วยเอาแบบนี้เลยฉันก็สามารถได้แบบนี้เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันให้เราเปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่เชื่อว่าคนรวยรวยแล้วเขาสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้ถ้าเราไม่รวยเราจนอยู่ขนาดเรายังเอาตัวไม่รอดเราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงเฮาสิเอาเงินจากไสไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเทียละยี่สิบบาทสิบบาทมันสร้างวัดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญเทียละบาทเฮ็ดบุญเทียละสิบบาทเทียละร้อยสร้างโรงเรียนบ่ได้สร้างโรงพยาบาลบ่ได้สร้างเตียงให้คนป่วยอยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องสร้างวัดสร้างโบสถ์บ่ได้ถ้าคุณให้ใส่เงินเทียละยี่สิบบาท เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนรวยคุณเกิดมาเพื่อรวยคุณเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมคุณเกิดมาเพื่อสร้างตำนานให้กับโลกนี้คุณต้องสั่งตัวเองใหม่คุณรวยนะรวยแล้วคุณสามารถที่จะทำบุญเยอะๆได้คุณสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้และที่สำคัญครอบครัวของคุณอยู่สุขสบายคุณก็เหลือเฟือที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ถ้าคุณจนอยู่นะคุณไม่สามารถที่จะจะหยิบยื่นให้ใครได้กับพี่น้องคิดใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ฉันรวยเท่านั้นฉันเกิดมาเพื่อรวยเท่านั้นเพื่อช่วยเหลือคนให้มีชีวิตดีขึ้นและทำให้ครอบครัวของฉันมีความสุขครอบครัวของฉันสุขสบายเพราะฉันรวยฉันจะช่วยเหลือคนฉันจะแบ่งปันฉันจะทำบุญคุณต้องคิดใหม่นะคะเพราะว่าคุณ เป็นไปตามความเชื่อของคุณ และคุณเป็นไปตามปากของคุณ อนาคตของคุณคือความเชื่อของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อใหม่ว่าคุณสามารถรวยได้ คุณสามารถเป็นได้แบบคนอื่น คุณสาสามารถทำได้เหมือนเขานะคะ มันก็จะเป็นจริง ความเชื่อทำให้เราเป็นจริงค่ะทุกคนคะ ความเชื่อค่ะพี่น้อง มีความเชื่อเท่าใดเหตุให้เจ้าของรวยได้เท่านั้นค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่ เชื่อในด้านดีค่ะ เชื่อว่าเฮารวยได้เชื่อว่าเฮาแบ่งปันสิ่งดีๆได้เชื่อว่าเฮาสามารถมีชีวิตตามที่เฮาปรารถนาได้ อยากมีสิบล้านร้อยล้านพันล้านเฮาก็มีได้เฮาต้องเชื่อใหม่ อันดับแรกเฮาต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่นะคะเปลี่ยนความเชื่อ เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนความเชื่อความรู้สึกเฮาสิเปลี่ยน ความรู้สึกเฮาเปลี่ยนเฮาสามารถที่จะรวยได้นะคะพี่น้องคะนะคะความคิดทำให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกทำให้เกิดการกระทำ การกระทำทำให้เกิดผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเลือกเชื่อใหม่ คุณเกิดมาเพื่อรวยเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้า ไปแล้วค่ะ